สวัสดีครับชูก้ากระดา สวัสดีครับชูก้ากระดา โอ้ยดูดิโอ้โหกินแบบว่านอนคากงอะซีแลกคากงอะ อ้วนแบบโอ้โหเลอะไปหมดเลย เลอะแบบว่าเลอะเลยอะเลอะไปหมดเลยอืมงอยงอยงอย งอยงอยงอยมันยังอยู่กันหนูงอยงอยง ดอบบี้ครับดอบบี้ บางทีก็เหมือนดอบบี้ไปวะ นะ อ่ะไม่เหมือน ไม่เหมือนดอบบี้เหรอ ไม่เหมือนดอบบี้เหรอ ไม่เหมือนดอบบี้ จะมีข้างหนึ่งที่บอกว่าถูกค่ะ ไม่บอกว่าข้างไหน ข้างหนึ่งจะถูกอีกข้างหนึ่งจะผิดอะค่ะ จะรู้ว่าอันไหนถูกหรือผิด แล้วเธอถูกหรือผิดอะดอบบี้ ดอบบี้อันนี้เกิดจากการบังคับของหัวเอ้ยหัวคือใครวะ จริงๆเพราะหัวใจ รักแค่คนเดียว <laughs> น่ารักไหม คิดถึงอยู่คิดถึงทุกคนจ้าเออคิดถึง คิดถึงชยันเด้เออคิดถึงชยันป่ะครับคิดถึงชยันป่ะครับชูก้า
กลับมา
คิดถึงป่ะ คิดถึงแล้วเหรอ ไหว้แล้วอบีลูกฉันไหว้อ่ะ <laughs> เอาตีนไหว้เนาะแนวปะล่ะ <laughs> เอาตีนไหว้เออมันเอาตีนไหว้แกอบี <laughs> โอ้ยโอ้ยแขนเหรอแขนใครเอาแขนชยันเหรอ ไม่สนใจอะไรกันโอ้ไม่สนใจอะไรเราเนาะ ยันก็ยังไม่สนใจเลยเลย ยันก็ยังเจอคนอื่นเลยอย่าไปสนใจอย่าไปสนใจ ดับบี้อย่าไปสนใจโอ้ดับบี้ดับบี้ ดับบี้อย่าไปสนใจดับบี้เนาะโน้ดับบี้ เอาไหม ฉันไม่ได้รักมันหรอก <laughs> ไข่แดงไม่ค่อยกินเออฉันจะบอกเลยฮะตอนแรกไม่กินซีแลกใช่ป่ะฉันไปซื้อวิตามินรวมผสมแบบว่าซีแลกผสมนมแพะยังไม่กินนะพอซื้อวิตามินอะถุงละไม่แพงมากอะ กินแล้วเว้ยเริ่มกินแล้วใส่แท้งอะแท้งอะแล้วมันก็ค่อยๆไหลลงมาแท้งอันนั้นก็จัดว่าดีแต่มันเป็นของแบบว่ามันออกแบบมันไม่ค่อย work อะแต่ก็พอกินได้แก มันจะล้นเอาอะไรเงี้ย ง่วงง่วงเขาอยู่ในแอร์ของอุ้ยดูดู น้องเหมือนในบีตอนนี้เรียนมะเออไม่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  นอนเหมือนบีเลยอ่ะนอนเหมือนบูบี นอนเหมือนบีโอ ดูทีก็นอนเหมือนบูโยโย นอนเหมือนบีโยยัง ไม่แน่ใจว่ากี่เดือนแล้วค่ะ ลองไปดูใน อินสตาแกรม อะค่ะ อินสตาแกรม ลองเข้าไปที่โปรไฟล์อะค่ะ หน้าแรก จะลิงก์ไปที่ อินสตาแกรม ของดิฉันเองจ้า เข้าไปดูได้ มีของกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแบบว่าอะไรดีไม่ดีก็จะรีวิวให้ดู เด้อ ไม่ใช่เชิงอวดหรอกเวลาใครที่ลงของพวกนี้เราคิดเป็นแง่บวกนะคะ ถ้าเป็น positive อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะคะ เราก็จะทราบได้เลยว่าของดีไม่ดีเราก็รีวิว ว่าอันนี้ดีนะอันนี้ไม่ดีนะ แต่เป็นการใช้ส่วนบุคคล คนอื่นอาจจะใช้แล้วดี เราตัวเราเนี่ยไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ฉันก็ดีบ้างไม่ดีบ้าง
สวัสดีกันครับจุกกระโดดโอ้จุกกระโดดโอ้จุกกระโดด
ถ้าพี่เลี้ยงมันจะเชื่องแบบนี้ไหม ส่วนใหญ่เชื่องค่ะพี่ เหมือนเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างเหมือนหมาค่ะ ต่อให้ดุแค่ไหนมันก็แบบว่า ก็แบบว่าปรับตัวเข้ากับคนได้ค่ะ อืม แมว แมวไทยก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือแบบว่าค่อนข้างฉลาด เป็น เป็นสัตว์ที่แบบว่าปรับตัวเข้ากับคนง่ายอะค่ะ ไม่ ไม่แบบว่าอะไร คือปรับ เขา เขาปรับตัวเข้ากับคนง่าย ขนาดฉันไม่ถูกเลย ก็ ก็ยังคุยได้เล่นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายกัน บ๊ายบายครับ ดาเบ้ ดาเบ้ครับ บิดูดิ ลูกฉันไหว้แก แต่ใช้ตีนไหว้ <laughs> ตบไปบีเลย เนาะ นิสัย ไม่ตบก็ไม่ตบ อืม
ทำไมจำเนี่ยแม่จ๋าหนูไม่ดีเลยหนูจะตบหนูไงหนูจะตบแม่เรา ทำอย่างนี้ไม่ได้ตบแม่ไม่ได้นะคะตบแม่ไม่ได้นะคะตบแม่หนูไม่กระทืบนะคะ บ๊ายบายค่ะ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 